ใช่อ๋อม
ตรงนี้ก็ไข่ มันนี่ก็ไข่อ่ะ
เออ มามาขายล้อมกันโน่
อ๋อ
แต่สวนลุงซีดนะลุงโดย ที่หน้าบ้านนะ ก็ไปหนตางนี่ไปอีกเกินกิโลเกินกิโลนี่
มาต้อมๆหน่อยกันดีครับ
โอ้ยไม่เกิดมาก็มาเกิดตามแม่มาซะกำเตืออยู่ป่านนี้
นี่เอาแป้งทาสีมาเก็บรายละเอียดนะ
เอาปากนี่ อ่อนนะ
อืม
ปากแข็งๆแต่อยู่บ้านเรา
อืมแต่นะมามาคือคู่ละมาคือหากี่แบบนี้ไงรู้ๆถ้าได้เกิดมาเนี่ย
เออ อืม
มาหากี่ข้าวลูกอย่างเดียว <laughs> ก็มาคือหากี่แบบนี้
ได้อยู่สักสามจอนเนี่ย
<laughs> อันนี้นะ
เจ้าปากไงล่ะ
ตัวปากกี่ข้าวนี่
เสียงปากอะเพชร
ฮะ
ยังมีอยู่
หมดแล้วมั้ง
ขับเขาขับเขาก็แม่มามุ่นหน่อยนะ
ถ้าได้ปิ้งนี่อันนี้ชั่วเลยมั้ย
มันเล่นอยู่บ้างหนุ่ย
เดี๋ยวปิ้งนี่
ฮะ
ได้เปลือกหมู
เต็งเจ้าเต็งนี่ไปพอ
เออเล่นเนาะ
เล่นกัน
ใส่ไง